สู่การเติบโตยิ่งใหญ่โดยท่าน อี เอ ดี ธานัทเอกภพธนากุล
สวัสดีครับพี่น้อง Prudential ทุกท่านครับ ในช่วงของธานัทเอกภพธนากุลนะครับ วันนี้มีคำถามมาถามพี่น้องทุกท่านครับ ระหว่างการขายกับการสร้างทีม คิดว่าอย่างไหนเป็นเรื่องที่ยากกว่ากันครับ ขายกับสร้างทีม คิดว่าเรื่องไหนยากกว่ากัน ตอบในใจ หรือตอบกับเพื่อนข้างๆได้ครับ ได้คำตอบหรือยัง ข้อต่อไป ระหว่างการขายกับการสร้างทีม อย่างไหนที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้มากกว่ากันครับ ข้อนี้จดลงไปในสมุดของท่านครับ จดลงไป เราได้คำตอบยังครับ ขายกับสร้างทีม คิดว่าเรื่องไหนจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้มากกว่ากัน นั่นคือคำตอบของท่าน สำหรับผมนะครับ การขายและการสร้างทีม ยากและง่ายพอๆกัน ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน แน่นอนครับอยู่ที่เป้าหมาย อยู่ที่ทิศทางของพี่น้องทุกท่านครับ ว่าเราจะดำเนินธุรกิจประกันชีวิตไปในทางไหน เราจะเป็น one man show หรือเราจะเป็น go for team one man show คือเราจะเป็นสุดยอดนักขาย หรือเราจะเป็น go for team คือการเป็นสุดยอดนักสร้างทีม นักบริหารองค์กร นั่นคือคำตอบที่ทุกท่านได้เขียนเมื่อสักครู่ สำหรับวันนี้นะครับ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีใน Prudential นะครับ ผมมี สาม แนวคิดที่จะมาแบ่งปันนะครับ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ได้ร่วมงานกับดินแดนแห่งโอกาสแห่งนี้นะครับ สาม แนวคิดเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากแนวคิดที่หนึ่งนะครับ จุดเริ่มต้นจากความคิดสร้างทีมธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ ตัวผมเองนะครับ เริ่มต้นจากการเป็นนักขายครับ เราวางแผนประกันชีวิตให้กับลูกค้า เราเห็นคุณค่าของการประกันชีวิต เจ็บป่วยมีค่ารักษา แก่ชรามีเงินใช้ จากไปคนข้างหลังไม่เดือดร้อนนะครับ เราเห็นคุณค่าของประกันชีวิต และแน่นอนเราเห็นความสวยงามของอาชีพนี้ อาชีพนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา และอาชีพประกันชีวิตสามารถสร้างรายได้ที่มากกว่างานประจำที่เราเคยทำอยู่ เมื่ออาชีพนี้ดี เมื่อดีจึงบอกต่อครับ ผมจึงชักชวนคนเข้ามาร่วมธุรกิจกับ ธุรกิจประกันชีวิต เริ่มต้นจากการชักชวน Recruit Recruit เริ่มต้นคือเรามองว่ามันเป็นการชักชวน แต่เริ่มต้นทำธุรกิจสักระยะหนึ่งเราเห็นว่าเหนือกว่าการชักชวนคือการให้โอกาสคน เหนือกว่าการให้โอกาสคนคือการให้ชีวิตใหม่กับคน ผมมีความสุขมากๆครับกับการที่ให้ชีวิตใหม่กับคน เห็นคนที่มาร่วมงานในองค์กรของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น รุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่นนะครับ จากนั้นจากการเป็นนักขายเราก็เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ เป็นผู้อำนวยการ เป็นเจ้าของสำนักงาน ผมเปิดสำนักงานที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ จากนั้นเราเห็นธุรกิจเนี่ยเรามองว่ามันเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เราจึงพัฒนาตัวเราเองว่าจากนี้เราจะมองและสร้างธุรกิจนี้ในรูปแบบผู้ประกอบการ ผมเองนะครับตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีเนี่ยได้ร้อยเรียงนะครับได้มีโอกาสสร้างทีมงานบุคลากรฝ่ายขาย สร้างทีมนะครับที่ปรึกษาวางแผนประกันชีวิตให้กับลูกค้า ทีม ไอ ซี License นะครับเกือบ ยี่สิบ รหัส เพื่อที่จะตอบโจทย์โลกแห่งการเปลี่ยนแปลง โลกเปลี่ยนเพียงแค่เราปรับตัวแค่นั้น เราสร้างทีมบุคลากรฝ่ายขาย เราสร้างทีมโค้ชในทีมของเรา เราสร้างทีมผู้บริหาร และทีมของเราชื่อว่า The Great Group ใน The Great Group นะครับ เราสร้าง of the Year แน่นอนครับ เราเองก็ต้องเป็น of the Year เช่นเดียวกัน จากนั้นเมื่อเราทำได้เราก็ส่งมอบโอกาสนี้ให้ในทีมของเราเป็น of the Year ทุกปีนะครับ เราสร้าง เอ็ม ดี อาร์ ที เพื่อจะเป็นตัวชี้วัดมาตรฐานของทีมของเรานะครับ เราสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ขึ้นมาทุกปีนะครับ และแน่นอนครับ บริษัท Prudential ของเราเนี่ยได้มีคุณวุฒิท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งถือได้ว่าเป็นคุณวุฒิที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ คุณวุฒิที่เขาเรียกว่าเดินทางแบบ ห้า ดาว เจ็ด ดาว เราท่องเที่ยวมาเนี่ยทั่วโลก ผมร่วมธุรกิจประกันชีวิตมานะครับ สามารถท่องเที่ยวได้ทั้งหมดเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ประเทศ ปรบมือให้กับธุรกิจประกันชีวิตของเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาพความสำเร็จของธุรกิจเรา ภาพความสำเร็จที่ได้ให้กับพี่น้องทุกท่านได้เห็นเนี่ย ผมเองเคยนั่งแบบนี้ และผมก็มองวิทยากรคนนี้ ผมก็บอกว่าสักวันหนึ่งกูจะต้องมีภาพแบบนี้ แต่นั่นเสียงในใจนะ เสียงในฟิล์ม จงอย่ามองกันในวันที่เส้นชัย แต่จงใส่ใจกันที่เส้นทาง เรามาดูกันว่าการที่ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันชีวิตได้เนี่ย จะสอดคล้องกับแนวความคิดข้อที่สอง ข้อนี้อยากให้จดลงไปนะครับ เป็นคีย์ที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันชีวิต เราต้องก้าวข้ามผ่านทั้งสามดินแดนให้ได้ เราเริ่มต้นทำธุรกิจประกันชีวิต ทุกครั้งก็จะมีคนมาจุดไฟให้กับเราถูกไหมจุดไฟสร้างแรงบันดาลใจ เมื่อเราเกิดแรงบันดาลใจเราก็จะมีฝันมีไฟไฟสำเร็จ เราจะออกจากดินแดนที่หนึ่งที่ชื่อว่า Comfort Zone Comfort Zone คือดินแดนแห่งความเคยชิน เราอยู่ของเราแบบนี้แหละ เราอยู่อย่างสุขสบาย ดินแดนแห่งความสะดวกสบาย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย จากนั้นพอมีคนมาจุดไฟสร้างแรงบันดาลใจ มีภาพแห่งความสำเร็จ เราจึงต้องออกจาก Comfort Zone เพื่อจะไปทำทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมาย ก็จะก้าวสู่ดินแดนที่สองที่ชื่อว่า Pain Zone Pain Zone คือดินแดนแห่งความเจ็บปวด และดินแดนนี้แหละ นักขายจะโดนลูกค้าปฏิเสธ นักสร้างทีมก็จะเจอกับการที่ชวนคนมาแล้ว เขาไม่มา เขาไม่อยากมาร่วมทีมกับเรา ชวนแล้วไม่มา มาแล้วไม่ฟัง ฟังแล้วไม่ทำ ทำแล้วไม่ทน ทนทนทนสักพักก็ตายจากอาชีพ ชวนคนมาร้อยคนออกไปร้อยหนึ่งคน ชวนไอ้คนชวนออกไปด้วย จริงไม่จริง จริงไม่จริง ใช่เราไหม ไม่ใช่ เพราะเรามานั่งอยู่ที่ห้องแห่งนี้แล้ว ดินแดนแห่ง pain zone เนี่ย ดินแดนนี้จะเป็นดินแดนแห่งความขมขื่น ทุกข์ระทม โทษดินฟ้าอากาศ โทษทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้น เออ คุ้นๆไหม <laughs> นะครับ ดินแดนเนี่ยตอนแรกมีไฟ แต่คนที่นั่งจมอยู่ดินแดนเนี่ยจะดับไฟให้กับตนเองนะครับ แต่จะมีคนเพียง ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่จะทะลุขีดจำกัดก้าวสู่ดินแดนที่สาม ที่ชื่อว่า Excellence Zone คือดินแดนแห่งความเป็นเลิศ ดินแดนแห่งความสำเร็จ บรรลุทุกเป้าหมายที่วางไว้นะครับ และแนวคิดข้อที่สาม จงอยู่ในลู่ของการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ พี่น้องทุกท่านครับ ลู่ของธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยจงอยู่ในลู่ของตัวเองนะครับ จงอยู่ในลู่ของงาน จงอยู่ในลู่ของบริษัทเรา ขอให้พี่น้องทุกท่านเชื่อบริษัท เชื่อผู้นำ เชื่อสินค้า เชื่อมั่นว่าตัวเราเองเนี่ยทำได้ คนประสบความสำเร็จเขาจะไม่ไปวิ่งในลู่คนอื่น เขาจะดึงศักยภาพตัวเองทำทุกทาง คว้าทุกโอกาส และไปสู่เส้นชัยให้ได้ แต่ก็จะมีคนบางคนครับที่จะมองลู่คนอื่น มองหญ้าหน้าบ้านคนอื่น ว่ามันเขียวขจีกว่าหญ้าหน้าบ้านตัวเอง แล้วก็บอกว่าบ้านเรามันเป็นอย่างนั้นบ้านเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเขาไม่เคยคิดที่จะเบิกเนตรดูว่าบ้านหลังนี้สวยงามขนาดไหนบ้านหลังนี้มีคุณค่าขนาดไหนจากนี้เรามาช่วยกันสร้างบ้านของเราให้น่าอยู่ช่วยกันรดน้ำพรวนดินถางหญ้าหน้าบ้านของเราให้เขียวขจีให้ดึงดูดผู้คนให้เป็นแม่เหล็กเชิญชวนผู้คนมาอยู่บ้านกับเราพี่น้องทุกท่านครับ มีคำกล่าวที่ว่านกบินไปด้วยกัน เพราะมันอยู่ในฝูงเดียวกัน วันนี้ นกหลงฝูงเขาก็ไม่ได้ไปกับเราแล้วนกแตกฝูงก็ไม่ได้ไปกับเราแล้ว รวมพลคนรัก Prudential วันนี้ ลูกเทพีคืนถิ่นดินแดนแห่งโอกาสและอนาคต อยู่กับเราทุกท่านแล้วขอให้ท่านโชคดีและประสบความสำเร็จ แล้วพบกันที่จุดที่ดีที่สุดของชีวิตผมธานัทเอกภพธนากุลขอบคุณครับ ปรบมือดังๆ
ค่ะ